เอาแล้วตอนนี้โกโจ โอ้โหผมรู้สึกว่าเลือดไซตามะลดลงมานิดนึงครับแต่ตอนนี้โอ้โหเลือดไซตามะพยายามจะต่อยแต่โกโจหลบได้ โกโจต้องหลบให้ได้ทุกหมัดครับเพราะว่าแค่หมัดเดียวของไซตามะนั้นก็มีโอกาสที่โกโจโกโจโอ้โหพอโดนต่อยโกโจโอ้โห slow time
Energy of the game world.
เอาละครับครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ตามชื่อคลิปเลยเว้ยวันนี้เรามาอยู่กันในเกม TABS นะครับเป็นเกมจำลองการต่อสู้แล้วก็คลิปนี้ง่ายๆนะครับคอนเซ็ปต์ของคลิปนี้คือเราจะต้องเอาชนะ โกโจศัตรูคนนี้นะครับแต่ผู้นี้ เย้ยโกโจกูทำไมตัวเป็นสีนี้โอเคโดยที่ผมเนี่ยได้ทำการเตรียมยุทโธปกรณ์มามากมายเลยนะครับเรามีตั้งแต่ปืนของมนุษย์นะครับซอมบี้ไททัน อื่นๆอีกเยอะแยะเลยจริงๆก็อยากจะมีมากกว่านี้แต่ว่าต้องคือตัว mod แล้วก็ตัวโปรแกรม TABS ผมยังไม่ได้เรียนรู้มากทำให้แบบมันเยอะนะมันเยอะต้องใช้เวลาเรียนรู้อะไรง่ายๆเอาละอย่างแรกเลยเราต้องแน่นอนครับเราต้องเอาคนธรรมดามาสู้ก่อนโดยที่ผมจะทำการ แม่งปืน AK ที่แบบ ติดคำสาปอ่ะคุณผู้ชม Curse AK เชี่ยมากดูคุณผู้ชมครับโอ้เป็นแบบ AK คำสาปดูดิมันกินแขนคนนะเอาละ ผมจะใช้ Curse AK เนี่ย นี่เลย กองทัพเลยโกโจซาโตรุแค่คนเดียวเท่านั้นเอาละเริ่ม โอ้โห โอ้โหลอยกันไปหมด กูกอดอกทำไมวะกูแอคเหรอ <laughs> โอ้ยโอ้แล้วหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้โอ้โหเลือดโกโจ ไม่ลดสักขีดครับโอ้โห เจอคุณใส่ purple ไปคือตอนเนี้ยโกโจราคา 20,000 นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าผมเพิ่มทหารพวกนี้เป็นราคา 20,000 เท่ากับโกโจ แล้วกูกอให้เลยผมจะให้ทหารราคาเป็น2เท่าของโกโจเลยนะดูซิว่ามันจะสามารถเอาชนะ ท่านผู้นี้ได้ป่ะมึงเจอโอ้โห ไอ้เหี้ย มั่งเจอคุณใส่ระดับพิเศษ สุดโหดโอ้โหคุณผู้ชมดูปัดป้องโอ้โหไอ้เหี้ยมั่งระวังนะ นี่ขนาดยังไม่ได้เอาจริงนะครับยังไม่ได้ domain action เลยยังไม่ได้หนาย win เลยก็ดูถ้าจะ win ซะแล้ว โอ้โห โอ้โหดูปัดโอ้โหมาอยู่ด้านหลังแล้วนะขนาดนี้เองอ้าวยิงอะไร ในขณะที่คุณกำลังคิดว่ามันยิงอะไรอยู่โกโจก็อยู่ด้านหลังคุณแล้วนะ <laughs> เว้ยราคา2เท่ายังไม่ชนะเลยคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราเป็นซอมบี้ยิงดีกว่านะครับมาเป็นซอมบี้ยักษ์อ่ะโอ้โหตัวใหญ่แค่ไหนวะซอมบี้ยักษ์ น่าจะสู้กับ ราชาซอมบี้ โอ้หน้าตาขึงขังดีนะถือดาบด้วย แมงราชาซอมบี้50ตัวไปเลยโอ้โห แล้วกดจบชนะกูก็เกินไปนะราคาไม่50ตัวไปทั้งตัวพุ่งเข้าไปแล้วกลางบอกโอ้โหโอ้โหแล้วตอนนี้คุณเฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้โห เชี่ยแต่ซอมบี้ไม่สามารถเข้าไป เอาเรียบร้อย อ้าว โกโจแพ้แล้วเหรอวะ ดีต่างหากว่ะร่างเอาจริงโอ้โห ดูเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเนี่ยชุดนี้แหละที่แม่ง <laughs> กลายเป็นคิดแค่ไหนอ่ะอะไรนี่โกโจสัตว์ร่างเอาจริงก็เท่ากับคิงซอมบี้50ตัวล้างแค้นทุกผู้ชมเราต้องล้างแค้นคิงซอมบี้50ตัวผมบอกเลยว่าโอ้โห เชี่ยกู spoil เยอะไปแป๊บนึง ผมบอกเลยว่าเราต้องจับตาให้ดูดีๆนะครับเพราะว่าโกโจร่างนี้ค่อนข้างโหดเลยคุณผู้ชมดูโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหอยู่ไหนแล้วเฮ้ยเข้าโดเมนคุณผู้ชมแม่งโกโจไม่เข้าโดเมนไอ้สัตว์ โหมาแล้วโอ้โหโอ้โหดู โอ้หายไปแล้วคุณเห็นไหมพอแบบเอาอยู่นี่กูนึกว่าเข้าโดเมนได้ไม่ใช่นะไม่ใช่อะ โดนโอ้โกโจโดนลุม แต่จังหวะนี้ครับโกโจแก้แค้นกับตัวเอง แก้แค้นแบบร่างไม่เอาจริงครับโกโจปะทะกับคิงซอมบี้50ตัว โอ้โห พุงหาย คือมันแบบมันจับตาดูยากมากครับนี่เจอ Red Purple ไม่มีชาร์จเหรอเพื่อนโอ้โหโกโจรุ่นนี้แม่งไม่ต้องชาร์จแต่ตีรัวอย่างเดียวเลย เนี่ยชนะแล้วเหรอคุณผู้ชม นายวินของจริงอันเนี้ยไม่ประมาทนะโกโจ เป็นตัวละครที่ตายเพราะความประมาทนะเว้ยมึงเนี่ยโอ้โหอาจารย์โกโจซาโตรุกู แม่งคุณใส่ระดับพิเศษ แม่ง purple purple โอ้โห สุดโหดเลยคุณผู้ชมก็นั่นแหละครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เอาจริงอันนี้คือร่างเอาจริงคือจริงๆเกมนี้มันก็ เป็นการทดลองไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมอยากทำอะไรก็ทำแบบ มันก็ไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนเกมก่อนแต่ผมก็อยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมหรือชอบแนวนี้ไหมนะชอบกดไลค์ชอบกดไลค์จะได้แบบมี part 2ไง คือก็เป็นการลองอะไรใหม่ๆของช่องไว้โอ้โห อย่างนี้ต้องคู่พี่น้องเยเกอร์ ร่วมกับไททันคอนสงคราม และไททันเกวียนโอ้ทำไมไททันเกวียนล่างเนี้ยและไททันเกราะ และก็ไททันมือบอ60 เมตร ไป เอาละตอนนี้แก๊งไททันยกเว้นไททัน เพศหญิงนะเพราะว่าอยู่ในคริสตัลกำลังลุมแต่ว่าไม่สามารถทำอะไรโกโจโอ้โห มึงยังไม่เจอบัมบรุษไม่ไง นี่เป็นร่างของโอ้นี่มันเป็นไททันไอ้นี่เอเรนที่แบบว่ากำลังควบคุมไททันตัวอื่นเนี่ยโอ้โห มา โอ้โหมันไม่รู้ตัวเดียวโอ้โหดูขนาดที่ต่างกันครับ แล้วโกโจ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 กูยิงอะไรอ่ะโกโจกูยิง purple รัวขนาดนี้เลยโอ้โห โอ้โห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 คุณผู้ชม ไม่ slow motion มาดูโกโจโอ้โหกำลังปีนขึ้นไปปาดคอท่านแล้วทำไงดีเอเรนทำอะไรดี ต่อยโอ้โหโอ้ โหแตกเลย แตกกระจาย ต่อไปครับ TS2 มึงเจอ heavy ไอ้สัสต่อไปเป็นทหารแบบ นี่เลยกูให้ medic ด้วยแล้วก็มี engineer sentry ครับไหม engineer sentry ยืนด้านหลัง Pyro เมากาวยืนด้านหน้า Soldier RPG ยิงขนาบข้าง Scout วิ่งนำแบบเป็นสิบสิบตัวเลย แล้วก็มี Battle Engineer คืออะไรไม่รู้ มี spy จะไปแทงหลังระวังนะถ้ามึงพลาดโกโจมึงโดนแทงหลังแน่ แล้วก็เพิ่ม Heavy เข้าไปอีก Heavy ถือระเบิด โหแล้วมันมีตัวอะไรเยอะมากเลยวะเนี่ยไอ้เชี่ยทิปทูเนี่ยฮะ แต่แค่นี้พอแล้วล่ะอุ้ยเชื่อนี่คืออะไรว่าโมโนกุลัส เชี่ยดวงตาปีศาจ แล้วก็น้อยงี้เลย ไปเทียบทูมาตั้งโอโจซาโตโร่โอ้โห จริงๆกูต้องคาดหวังไว้วะ โอ้ยแต่เรื่องโกโจหายไปครึ่งหลอดอยู่นะครับตอนนี้โอ้โห เอาแล้วกูว่าความบ้าของ TF2 โอ้โห Medic โอ้ Medic กับ Heavy รวมกันขนาดนี้เอาเป็นโกโจโกโจโหมึงจะปัดได้กี่นัดนะว่าไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้แล้วตอนนี้โอ้โหแล้วมี Soldier มีอะไร support อย่างเต็มที่เต็มที่เต็มที่โอ้โหโอ้โห โอ้โห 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 โอ้ ไอ้เหี้ย อุตส่าห์ยืนตั้งนานTF2 ไม่ไหวโอ้มึงว่ายังไงวะเจอกับสุคุนะหน่อย <laughs> เนี่ยกูโจล่าเจอสุคุนะ กูตายไวมากเลยวะไอ้เหี้ยอาจจะแคสอาจจะแคส ไม่โนบระไอ้เหี้ยกูเอาไม้มาเลยแม่งฆ่าล้างตระกูลตัวเองมาแล้วในดูโอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอทำไมไม่กูถือปืนอ่ะอ๋อแม่ง โนบระกูโอ้ยไปถือตะปูแล้ววันนี้มันมาไอ้เหี้ยเมกุมิโคตรดูกากมากเอาแพนด้าโยจิด้วยเอา เคนโตะออกกูเลือกมึงเกิดใหม่นะเพื่อนโอ้โหเกิดใหม่มาแล้วโทเกะโทโด ไอคิมาฮิโตะนำทัพกูจะบ้าไอสัตว์ฮานามิยืนข้ามไปเลยโอ้แล้วโจโกะอ้าวเคยบอกมันกับโกโจแล้วต้องเป็นหัวหน้ายืนด้านหลังครับโอ้โหแล้วสุคุนะ แม่งสุคุนะกูแยกร่างเป็น6ร่างแล้วโอ้โห เชี่ยราคาแม่งแบบ 200,000 น่ะกับราคาโกโจแค่50,000น่ะ มันจะไหววะโกโจ โอ้โหตอนนี้ครับผมบอกเลยมั่วมากครับแต่ว่าโอ้โหดูจังหวะนี้ครับโกโจครับโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามยังไม่โอ้โหมีผู้เสียหายนะมีผู้เสียชีวิตใครวะ ไปแล้วตอนนี้ยูติหรือเปล่าไปแล้ว แต่ตอนนี้ครับโอ้โหโกโจแม้จะเคยเป็นลูกศิษย์แม้จะเคยเป็นลูกหาโอ้โหสุคุนะตายไปกี่ตัวแล้ววะ แม้จะเคยเป็นลูกศิษย์ลูกหาแต่โอ้โหโกโจเอาแล้วครับโกโจเปิด domain expansion หาตัวไม่เจอแต่ว่ายิงเลดบูออกมาจากมิติแล้วพายุโอ้นำ โอ้ โห ก็เสียงเฮียเลยน่ารำคาญขนาดว่า โอ้โหแล้วฮานามิครับแม่งเจอพลังดอกไม้ปีศาจ ดอกไม้ปีศาจโอ้โหมีฮานามิครับตรงนี้มีไมโตะครับโอ้โห คนยังพ่นพลังอยู่ครับ โกโจกูเริ่มหัวเราะแล้ว เริ่มฮาแล้วโกโจโอ้โหตอนนี้ครับโกโจ หาวแล้วครับโกโจซัดฮานามิมั่วไปแล้วแล้วเหลือแค่โกโจใครวะ ยูจิหรือว่าสุกุนะวะแม่งเอาใครมึงคือใครน่ะ โอ้โหโอ้โหขนาดนี้แล้ว โอ้โหโกโจตก โอ้แต่ทีมบลูชนะนะครับ โอ้เอาเลชนะว่ะแต่ชนะเพราะโกโจตกเนี่ย ก็ค่อนข้างไม่แมนเลยนะครับก็ถือว่าโกโจสามารถเอาชนะฝั่งนี้ในราคา 200,000 ได้นะครับโอเคครับมาต่อกันสักนิดสักหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ด่านเมื่อกี้มันเอาไม่อยู่แล้วนะครับก็ทีนี้เราจะมา อยู่กับโกโจเหมือนเดิมนะครับแต่ว่านี่คือศึกตัดสินแล้วนะครับโกโจปะทะกับ ไซตามะนะครับซึ่ง ผู้ชนะนะครับจะเป็นเรียกว่าเป็นตัวละครอนิเมะที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับแน่นอนเลยชัวร์ๆเลยนะคือผมเจอปัญหานี้คุณผู้ชมครับคือเวลาที่ผมลงพิษอะไรมันเข้ามันกดไม่ได้ไม่รู้ทำไมนะก็นั่นแหละนะครับใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเอาแล้วไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับโกโจซาโตรุเอามึงมายืนตรงหน้ากันเลยมา วัดกันไปเลยแต่จริงแล้วไซตามะเนี่ยราคาคือพ่อมันนะฮะแต่โกโจเนี่ยราคาก็แค่ 50,000 นะเพราะฉะนั้นโกโจมันตายได้ไงแต่ไซตามะมันจะตายได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้แต่เรื่องการต่อสู้ที่ชิงชัยโลกใบนี้ ไป มูยามูยานี เอาแล้วตอนนี้โกโจ โอ้โหผมรู้สึกว่าเลือดไซตามะลดลงมานิดนึงครับแต่ตอนนี้โอ้โหเลือดไซตามะพยายามจะต่อยแต่โกโจหลบได้ โกโจต้องหลบให้ได้ทุกหมัดครับเพราะว่าแค่หมัดเดียวของไซตามะนั้นก็มีโอกาสที่โกโจโกโจโอ้โหพอโดนต่อยโกโจโอ้โห slow time แม่งเปิดอะไรไม่รู้ดวงตาโอ้โหอะไรไม่รู้ครับตอนนี้ ถ้าสังเกตนะครับหมัดของไซตามะเนี่ยพุ่งเลยตามโกโจแต่โกโจโอ้โหเด้งไปมาหลบฟุบฟับฟุบฟับนะครับไม่ปล่อยให้ตัวเองโดนสักหมัด อาจจะจังหวะเมื่อกี้โกโจพุ่งใส่หมัดใช่ไหมครับคือมึงโอเคมึงเข้าพุ่งใส่หมัดแต่คุณว่าไซตามะหนึ่งตัวเนี่ย จะเอาชนะ ซาโตรุผู้ไม่เอาจริงได้หรือเปล่าภายในหมัดเดียว เฮ้ยหรือว่าซาโตรุผู้ไม่เอาจริงจะเอาชนะ เพราะว่าการไม่เอาจริงนั้นคือการเก็บพลังเอาไว้ยังไงล่ะเฮ้ยโอ้เลือดลดเยอะมาก เฮ้ย เฮ้ย หรือว่า ไม่ต้องเอาจริงหรอกแค่กับมึงอ่ะไม่ต้องเอาจริงคือตอนนี้เลือดของไซตามะมันลดลงเยอะมากเลยว่ะผมว่า อ้าว ถ้ากลัวจริงแล้วกูจะประมาทกันเหรอโกโจแต่ถ้าไม่เอาจริงแล้วก็ ไม่มีการประมาทโอ้โหดู โอ้โหโอ้ยเชื่อไซตามะ ไซตามะบอกกูขอแค่หมัดเดียวแต่หมัดเดียวมันยากอะไรขนาดนี้โกโจโอ้โหใช้บลูแบบมินิบลูโอ้โหอะไรโอ้โหมั่วหมด โอ้โหโกโจ โอ้โหเฮ้ย เฮ้ย อ้าว คือถ้ากูจริงกูจะแพ้มึงอะแต่ถ้ากูไม่เอาจริงแล้วก็กูอาจจะเก่งกว่ามึงนะ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ในเกมTABS นะครับกับการที่ผมเนี่ยเอาไซตามะโกโจมาต่อยกันแล้วก็อื่นๆนะครับพวกเอาลองเอาชนะโกโจด้วยก็ผลก็สรุปว่าโกโจก็ชนะนะครับถึงแม้ว่าร่างเอาจริงจะแพ้แต่ว่าร่างไม่เอาจริงก็สามารถกู้คืนหน้าโดยการชนะไซตามะให้ถึงจะใช้เวลาเป็นนานไปหน่อยก็ตามนะครับอาจจะเป็นการชนะด้วยความรอบคอบหรืออะไรกูก็ไม่รู้นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดถูกใจกดติดตามด้านล่างถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้นะครับจะได้มีคลิปนี้ออกมาเรื่อยๆนะแล้วก็ในช่องก็มีคอนเทนต์อื่นอีกมากมายรวมถึงด้านล่างนี้ผมมีสติ๊กเกอร์แมรี่แมวหางสั้นนะครับซึ่งเป็นแมวของผมเองนะครับทำสติ๊กเกอร์แบบว่าหารายได้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมผมพูดเยอะเกินไปละนะแล้วก็คลิปหน้าเผื่ออยากเล่นเกม TABS อีกก็อยากเห็นอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับส่วนคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีจ้า